เอานอกก่อนนี่ก็คติพจน์ตอนท่อง เอาลาโน พ่อเมื่อจบลงแล้ว บ่มีแนวที่มาฝาก ก่อนที่จากโยมทุกท่านลานที่ว่าดอกสู่ฟัง ก่อนที่ไก่คนละข้างของฝากบ่ได้ติดมือดอกโยมเอ้ยเงินและคำอาตมาก็หักบ่ได้ถือข้างอยู่มือบ่เตีน มีแต่จินละตั้งเจ้าที่นำเอามาเผยแผ่ ให้แก่โยมพ่อแม่คณะญาติพี่น้องเป็นกองคำคาคู่ คันว่าอาตมาจากไปพ้น อย่าลืมวัดกระทำทานเด้อโยมเด้อ คนเราเที่ยวสงสารเกิดตายบ่มีแล้วตายให้มีแนวคำทำบุญจังตีแมนอย่าเขียดโศกเขียดแขนหลายต่อเรื่องหังมี เพิ่นยังว่าดีและหายก็ตายอย่างเดียวกัน ทางสวรรค์นิรพานเจ้าอย่าไหลให้จำไว้ พวกที่เป็นคนเฒ่าอย่าใจเบาเครียดง่ายพาเบนให้เจ้าง่ายพาจังหันให้เจ้าตัง อย่าล้วนทิมดอกวัดว่า เออวัดนี่คือทวดฟ้าเจ้าอย่าลาลืมลาลงเรือโยมเดือ ทางกระจงองค์นี้ ผู้ผู้เป็นสถานแก้ว พาเจ้าเฮือข้ามวัดตะวนในพ้นอาว บ่ได้เศร้าอยู่เพนบนเกี่ยวเกี่ยวอาบายอีกบ่นานก็ที่ง่ายรับเทียบมรณะ กายสละซุ่มตัวที่อ่อนแรง บ่เป็นกาว บอกคือไว้อายุเศร้าหา kanya ดักเปเปียนขอเหียกห้องตัวตาในเต้ามัวเจ้าเรื่องกา เออวัดอยู่ในพ่อบ้านได้สู้ช่วยปรับปรุงช่วยบำรุงหวงแหน บ่ขาดแคลนแนวใส่ อย่าได้ไหลลืมเทียมวางเสียที่เป็นเป่าวัดที่หมดเพื่อเฝ้ากันโยมเจ้า บ่ลามเลนั่นดอกนา สาตาเออ แม่ข้าโย นอนอ เอออันนี้เพิ่นกันยังว่าหลวงพ่ออีกหลวงพี่ทั้งมูเนนกะที่แย่กันอืดอยากแนวสันเกิดเป็นวันต้นทวกได้นั่งเศร้าหิวลา น้อยก็ลานี้ซ้ำหงทำกะบ่ห่วงกูตีกวางตอกวางกะไปจ้อยบ่สั่งไป สาธาเอ้ยคิดเบิ่งเออคิดเบิ่งแล้วสองฝ่ายนี้ก็หักหนีบ่มนต้องได้เพ่งอาศัยกัน พระก็อาศัยโยมโยมก็อาศัยพระขาดกันบ่มีใด พระอาศัยชาวบ้านได้ทำบุญสร้างก่อพอได้สืบต่อเข้าประจำเจ้าให้อยู่ยืนพี่พี่ภาคเพื่อนดอกตังบ่หวังป่า โยมอาศัยคุณพระ จ้างก็เป็นพิธีใด เป็นหรือตายบ่มีมมนาเสละทมถ้าเขตเท หอดยามเบาหอดยามจีพระบ่ทำกะบ่แล้วผู้ใดพอกระดังกัน เออด้วยเหตุนั้น ให้เฮาเพ่งเลกันแน่เนื้อเพ่นจังอันอุปตากธรรมอย่าได้ค้อนแขนใด วัดที่สอใสเลื่อมคันเฮาเพียรสร้างก่อ ขาดโยมแม่โยมพอมันหักแล้วท่อนั้นบ่มีมันที่อยู่กวง ก่อนที่ของที่ขอสวงลงเสียงฟังจำเนียงสุภาษิตที่เก้าผาที่ตานว่าถ้าจะใจบ้านทั้งสองทางได้สู้ช่วยเพิ่นก็ยังได้ว่าวัดเพิ่นก็ยังได้ว่าวัดจะดีมีหลักฐานพอบ้านช่วยบ้านจะสวยพอมีวัดดัดนิสัยวัดและบ้านพัดกันช่วยจึงไว้ใส ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางอย่าที่วางไหลเทียม ลืมความพุทโธวาทประกาศเพียงจำนี้ ให้จำไว้ อย่าที่ลืมนั่นดอกนา ศรัทธาเออ นอ